สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ฝนตกแรงมาก ลมเย็นสบายเลย ใครขับรถขับเรืออยู่ก็เดินทางปลอดภัยนะคะ ถนนมันลื่น ตอนนี้ฝนตกแรงมาก แรงแบบ สุดๆไปเลย ไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยกันนะคะ ดูสิดูเสียงฝน ดูฝั่งโน้น <laughs> ฝนตกแรงมาก วันนี้เย็นเลยร้อนมาตั้งหลายวันติดต่อกัน ฝนตก ก็เย็นสบายต้นไม้ก็มีชีวิตชีวาจากที่ แดดร้อนจ้ามาหลายวัน เย็นสบายเลยตอนนี้เย็นสบายเลย ค่อยยังชั่วเลย ก่อนหน้านี้ร้อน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 แบบสุดๆร้อนมากแดดก็แรงอากาศก็ร้อน เห็นรถไฟไหม <laughs> ตอนนี้เย็นสบายเลยค่ะฝนตกลมแรงมาก ใครขับรถ อยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันนะคะถนนมันลื่นนะคะขับขี่แบบปลอดภัยกันแล้วกัน ดูลมแรงมาก ลมแรงฝนก็แรงลมก็แรงอากาศดีค่ะเย็นสบายเลยอย่างนี้ ลดภาวะฝุ่นไปได้เยอะเลยฝุ่น พี เอ็ม ก็สงสัยจะหายแล้ววันนี้ ดู แรงมากไม่มีฟ้านะคะแต่มีแต่ฝน ได้ยินเสียงฝนไหมคะดูลมแรงนะคะฝนถนนทางนู้นแบบ น้ำลอยเลย ดูสภาพอากาศ ลมแรงมากฝนตกแรง เย็นสบายเลยต้นไม้ก็มีชีวิตชีวาเลยวันนี้ฝนตก ต้นไม้ชุ่มฉ่ำเลยวันนี้ ฝนตกลูก ไม่เคยเห็นฝนตกอ่ะ ดูถนนลื่นนะคะขับขี่กันปลอดภัยนะคะ ฝนตกแรง เย็นสบายชื่นใจเลยฝนตก มองไม่เห็นถนนแล้วฝนแรง แรงมาก ใครเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคะเดินทางสวัสดิภาพค่ะสวัสดีค่ะ